สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องลำข่าว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ทำเอาโซเชียลสะเทือนทั้งวงการลูกทุ่ง เฉลยความลับที่ทุกคนไม่รู้ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุแค่ สิบสาม ปี แต่สิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอเปิดใจ มันทำให้ทั้งเวทีปทุมธานีเงียบลง ทุกคนอึ้งและไม่มีใครคิดว่าความลับนั้นมันคือเรื่องนี้ และผู้หญิงอีกคนที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นแชมป์ร้อยห้าสมัยกีต้าร์นิภาพรตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์รายการดวลเพลงชิงทุน ช่องลำจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือก ว่าเกิดอะไรขึ้น ความลับระหว่างต้นข้าวกีตาร์คืออะไร และทำไมคำพูดหนึ่งประโยคทำเอาแฟนเพลงทั้งประเทศถึงกับน้ำตาไหล เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนเวทีดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรที่จังหวัดปทุมธานี เป็นวันที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดโมเมนต์ทองคำโมเมนต์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กอายุ สิบสาม ปี และตำนานร้อยห้าสมัย ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะ เมื่อพิธีกรแฟรงค์ถามว่า วันนี้ได้มาร่วมเวทีกับพี่ๆที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรารู้สึกยังไงบ้าง น้องต้นข้าวตอบด้วยรอยยิ้ม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอพูด ซึ่งทำให้กีตาร์นิภาพรถึงกับหัวเราะเขิน และคนดูทั้งงานร้องว่า อ๋อ แบบนี้เอง น้องต้นข้าวพูดว่า ตอนอยู่ในรายการหนูจำเนื้อไม่ได้ พี่กีตาร์ชอบแอบบอกเนื้อหนูค่ะ หนูก็อ่านปากพี่กีตาร์เอาค่ะ พี่แฟรงค์พี่กีตาร์ถึงกับหัวเราะ แล้วตอบว่าก็ไปนั่งให้กำลังใจน้องค่ะ ใช่ครับ นี่คือความลับที่ไม่เคยมีใครบอกตลอดการแข่งขัน หกสิบแปด สมัยของน้องต้นข้าว ในวันที่เหม่อ ในวันที่เธอเกือบลืมเนื้อ ในวันที่เธอร้องผิดท่อน ในวันที่เธอแทบทรงตัวไม่อยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างล่างเวที คอยขยับปากเพื่อช่วยเด็กคนหนึ่งให้ผ่านมันไปได้ ผู้หญิงคนนั้นคือกีป้านิภาพรแชมป์ร้อยห้าสมัย และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนเพลงทั่วประเทศถึงกับอึ้งคำถามคือทำไมกีตาร์ถึงช่วยเด็กตัวน้อยคนนี้คำตอบมันอยู่ลึกกว่าแค่ความเอ็นดูครับ เพราะตลอดช่วงที่น้องต้นข้าวสู้ หกสิบแปด สมัย กรรมการทุกคนพูดตรงกันว่าเด็กคนนี้มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ย้อนกลับไป อี พี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง เพลงคลื่น วันนั้นน้องต้นข้าวเกือบพลาดครั้งใหญ่ มือเนื้อหลุด สติแทบหลุดตาม ครูสลาบอกว่ามันเหม่อไม่ได้ มันเหม่อไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นการความสามารถในการแก้สถานการณ์ของเด็กอายุ สิบสอง ปี ที่ยืดคำให้ลงห้องพอดีเหมือนมืออาชีพคนหนึ่ง พี่กีตาร์เห็นโมเมนต์นั้นทั้งหมด เห็นวันที่เด็กคนนี้เกือบล้ม และลุกขึ้นยืนภายในเสี้ยววินาที และนั่นคือวันที่เธอเริ่มมองเห็นตัวเองในเด็กที่ชื่อว่าต้นข้าว เพราะทั้งคู่เคยยืนบนเวทีเดียวกัน เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน ร้องเพลงเพื่อครอบครัวเหมือนกัน และผ่านแรงกดดันมหาศาลเหมือนกัน จากวันที่เกือบพลาด อี พี หนึ่ แปดสี่สอง เพลงขอจองในใจ หลังจากเมื่อวันก่อนน้องต้นข้าวกลับมาแบบใจนิ่งกว่าเดิม พี่ไทยพูดว่า หนูเป็นเด็กมหัศจรรย์ พี่ปู้พูดว่าพี่โดนหนูตกเต็มๆเลยลูก ครูสลาบอกว่ากล้าเล่นลูกเหมือนจระเข้ฟาดหาง ในตอนนั้นเองพี่กีตาร์เริ่มมองเห็นภาพใหญ่ว่า อนาคตของเด็กคนนี้จะไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน และแล้วก็ถึงวันที่ทำให้ทั้งวงการลูกทุ่งอ้าปากค้าง อี พี หนึ่งแปดเก้าแปด เพลงกับคำสาอ้าย เพลงอีสานแท้ที่แม้แต่คนอีสานอย่างร้องยาก แต่เด็กเมืองกาญอายุ สิบสอง ปีกลับร้องออกมาได้แบบเหนือความเป็นจริง กรรมการอุทานว่าเบิดคำสีเว้าไม่เข้าใจเลยทำได้ไงอ่ะ ครูสลาบอกว่านี่คือปฏิภาณนี่คือพรสวรรค์ และนี่คือวันแรกที่พี่กีตาร์พูดคำนี้ อีก สิบ ปีน้องจะเป็นศิลปินแน่นอนค่ะ นี่คือคำทำนายแรกและมันยังไม่ใช่คำนำให้คนทั้งประเทศสะเทือนที่สุดด้วย ใน อี พี หนึ่งแปดเก้าเก้า เพลงคุณลำไย น้องต้นข้าวดีไซน์ทำนองใหม่ทั้งเพลง พี่กีตาร์พูดว่า เขามีลายเซ็นของตัวเองแล้วนะคะ ดีไซน์เองได้แล้วเก่งมากค่ะ นี่ไม่ใช่คำชมธรรมดา นี่คือการประกาศว่าเด็กคนนี้กำลังก้าวสู่ระดับศิลปิน และนั่นนำมาสู่คำทำนายสุดท้ายที่ทำให้โซเชียลระเบิด นี่คือประโยคที่พี่กีตาร์พูดด้วยแววตาของตำนานที่มองเห็นตำนาน อีกไม่ใกล้แน่นอนค่ะ แต่คุณผู้ชมครับ เรื่องราวมันไม่ได้สวยมากแค่นั้น เพราะหลังจบงานปทุมธานี น้องต้นข้าวก็ได้เปิดใจบนเวทีว่า หนูเจอเรื่องหนักมาก หนูเป็นแค่มหนึ่งเองนะคะ หนูก็ร้องไห้บ้างบางทีไม่ไหว ทุกคนเงียบเพราะนี่คือครั้งแรกที่เด็กคนนี้ยอมพูดถึงความกดดันทั้งหมดที่ต้องเจอ และเมื่อแฟนคลับลงภาพน้องร้องไห้บนเวทีทั้งประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมเด็กแค่นี้ต้องเจออะไรหนักขนาดนี้ โพสต์ให้กำลังใจทะลักทั้งคืน รวมถึงบทกลอนจากครูตาลบ้านเพลงลูกทุ่งที่กลับมาไวรัลอีกครั้ง เด็กคนนี้ร้องไห้เพราะถูกกดดันจากผู้ใหญ่ เด็กคนนี้ร้องไห้เพราะทำดีแต่โดนว่า แต่ที่น่าแพงที่สุดคือเด็กคนนี้ยังยิ้มให้คนดูได้ทั้งงาน ในวันที่ทั้งโซเชียลด่ากัน วันที่จับผิด วันที่เด็กโดนบูลลี่ ผู้ใหญ่ในวงการอย่างคุณเอกอัคคีได้พูดสิ่งที่แทงใจที่สุด ทำไมเด็กผู้หญิง สิบสาม ปีต้องเจอคำดูถูกแบบนี้ คนรังแกเด็กคือคนใจเท่าจิ๋มหมด ต้นข้าวไม่ได้ผิดอะไรเลย เธอแค่เดินเร็วเกินวัยและเธอเก่งเกินไป และประโยคที่ทำให้หลายคนกั้นน้ำตาไม่ได้คือ เราคือผู้ชนะแม้จะต้องเดียวดายใต้เงาจันทร์ นี่คือคำพูดของผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่การปกป้อง แต่เป็นการบอกว่าเด็กคนนี้สู้มาไกลกว่าที่ทุกคนรู้ และตอนนี้สำหรับใครที่อยากไปให้กำลังใจน้องยังเหลืออีก สอง งานครับ กับดนเพลงสัญจรที่นครราชสีมา วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่ตลาดเซฟบัน เจอกับไผ่พงศธร ออลลี่ อิส และน้องต้นข้าว และที่อยุธยาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ตลาดสุวรรณเกลียวทอง เจอกับนิวคันทรี ออลลี่ ต้นข้าว อิส และเพชรคทาวุฒิ ชมฟรีครับ เริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ไปให้กำลังใจศิลปินของคุณได้เลย และเรื่องที่สำคัญในตอนนี้คือการโหวตไทยรัฐอวอร์ดน้องต้นข้าวยังอยู่อันดับหนึ่งด้วยคะแนนเกิน สองแสนสี่หมื่น โหวตแล้ว และแตะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโหวตได้ที่เว็บไทยรัฐวันละหนึ่งครั้ง อย่าลืมพิมพ์ต้นข้าวสุปรียา ทุกคะแนนคือการบอกเด็กคนหนึ่งว่าหนูไม่ได้สู้คนเดียว
เป็นดีเจแบบสมัยก่อนเอางงเกิดไม่ทันอีก
แน่นอนอยู่แล้วเรามันแบบว่า
รู้จักวิทยุธานินไหมลูกธานินน่ะ อ่างงไปใหญ่เลยทีนี้
พี่ปิงจะเอาแบบยุคของพี่ปิงมาคุยกับเด็กเจนใหม่อย่างหนูไม่ได้นะ
เหมือนโดนตบหน้าเลย
<laughs> พี่ปิงขา
จ๋าลูก
เชื่อหนู
ครับ
ว่ายิ่งอายุมาก
ทำไมจ๊ะ
ก็ยิ่งน่ารัก
ใช่จ้ะ
<laughs> ไม่เชื่อดูแฟนเพลงต้นข้าวสิเห็นไหม
นี่สุดยอด
ยิ่งอายุมากก็ยิ่งน่ารัก
<laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึงต้นข้าวนี่เผอิญแม่มารอนานแล้วเผอิญแม่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิดนึงเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับอันนี้แม่มารอตั้งแต่เย็นแล้ว
ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีเนี่ย
ครับ
คุณนิวบอกว่าต้นข้าว
ว่า จ๋า
อ่า ประกาศตามหาหัวหน้าครูด้วย
ใครจ๊ะ
คุณครูหนูมาปะคะ
มาไหมฮะ
ครูโอค่ะ
คุณครูโอ
คุณครูโอมาหรือยังคะครูนิวบอกว่า ให้มาตามหาหัวหน้าหน่อยหัวหน้าจะมา
นู่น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 
ไหน
นู่น
ไหน ไหน เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ
อยู่ไกลเลย
คุณครูนิวบอกว่าให้ตามหาหัวหน้าหมวดคนสวย
นี่เออสวยจริงสวยจริง
เฮ้ย
สวยจริงสวยจังเลยแหละจริง
จริงปะ พี่ปิงโสดปะเฮ้ย
พูดได้เหรอ
บ้าบอ ครูโอหนูแต่งหน้าสวยมากนะคะพี่ปิงเพราะว่าแต่งหน้าให้หนูประจำเลยนะคะเป็นเป็นคอสตูมส่วนตัว
นี่ ครับ นี่นะครับ
ที่โรงเรียน
ฮะ
ไม่ก็คือที่โรงเรียนนะคะหนูเรียนกับครูโอวิชา วิชาอะไรนะศิลปะ
ศิลปะ
การแต่งหน้าแล้วก็เรียนนาฏศิลป์ด้วย
นาฏศิลป์ โอ้อย่างนี้ก็ต้อง